สวัสดีค่ะ ร่วมส่งเสริมสุขภาพประชาชนจากร้านประกายเภสัช โดยวราภรณ์ ตปานิยกร คนโบราณถึงสิข้าวยากหมากแพง ก็ยังมีหัวเผือกหัวมันหัวกลอย กินแทนข้าวได้ ก็เพราะว่าพืชหมู่นี้นี่ถือว่าเป็นอาหารที่เฮ็ดให้เราอิ่ม อิ่มแทนข้าว ซึ่งสมัยก่อน อ่า หัวพวกนี้นะคะก็มีหลายหลาย อ่า เกิดตามป่าตามเขา บ่ บ่ต้องซื้อหาเนาะ อ่า แต่ว่าพืชหัวที่มีพิษมีภัยแต่ว่าสามารถนำมากินเป็นอาหารได้นะคะ ก็คือกลอยนั่นเอง กลอยนะคะ หรือว่า wild yam หัวที่มีสารอาหารคาร์โบไฮเดรตประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สามารถเอามาเฮ็ดเป็นอาหารได้หลายชนิดเนาะพี่น้อง เช่นว่ากลอยทอด ข้าวเหนียวหน้ากลอย กลอยแกงบวช แต่ว่าภาคอีสานนี่ที่นิยมก็คือนึ่งกลอยนะคะ ใส่หมากฟักทองแล้วก็คลุกมะพร้าวโรยน้ำตาล โอ้ แซ่บหลายเนาะพี่น้อง ซึ่งนอกจากกลอยมีประโยชน์ในการเป็นอาหารแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยาหลายอย่างด้วยกัน เช่นว่าแก้น้ำเหลืองเสีย อ่า ฝีหมักม่วง ซิฟิลิสนะคะ แก้ปวดคอ ขับปัสสาวะ แต่ว่าการใส่กลอยเป็นยานั่นต้องใส่แบบระมัดระวังในปริมาณกำหนด นอกจากเป็นอาหารหรือว่าเป็นยา กลอยมีสารพิษซ่อนอยู่ ซึ่งปริมาณของสารพิษนั้นแตกต่างกันขึ้นกับฤดูกาลที่เก็บ คันเป็นหน้าฝนเดือนสิงหากันยานี่สิมีพิษภัยหลายที่สุด หน้าร้อนเดือนเมษาพิษน้อยที่สุดค่ะ การที่เฮาสินำกลอยมากินนั่นต้องมีขั้นตอนในการกำจัดพิษหลายขั้นตอน ซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาของพ่อแม่เฮามาแต่ อ่า โดนๆพู้นละเนาะ ต้องเชี่ยวชาญยังสิปลอดภัย สำหรับในช่วงบุญข้าวสากนะคะ คนบ้านเฮาก็นิยมซื้อกลอยมายายข้าวสาก ยายแล้วก็ที่เหลือก็เอามากิน ซึ่งช่วงนี้ก็ถือว่ากลอยเป็นพิษหลายที่สุด จึงพอพบว่าโรงพยาบาลต่างๆ มีคนไข้ที่เบื่อกลอยมากมายเลยทีเดียว คนไข้บางคนอาจจะเสียชีวิตก็ได้ เพราะว่าในกลอยมีสารพิษชนิดหนึ่งเขาเอิ้นว่าไดออสคอริน สารชนิดนี้เมื่อเฮารับเข้าไปหรือว่าเฮากินเข้าไป ให้ผู้ป่วยสิมีอาการมึนเมา ใจสั่นวิงเวียนคลื่นไส้อาเจียน อึดอัดเหงื่อออก ซีด ตาพร่ามัว คันได้รับหลายก็หยุดหายใจได้นะคะ เพราะถือว่าสารไดออสคอรินชนิดนี้มีฤทธิ์กดระบบประสาทส่วนกลาง สำหรับการปฐมพยาบาลเมื่อเบื่อกลอย คนสมัยก่อนคันหากว่าเบื่อกลอยแน่เบื่อเห็ดแน่สิเอาไปฝังนังเด้พี่น้อง แต่ว่าคันสมัยนี้ไปฝังนังตายพอดีเนาะ สมัยก่อนบ่มีแพทย์มีหมอ ก็เลยต้องใช้อาศัยวิธีธรรมชาติ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นปฐมพยาบาลปัจจุบันเฮาสิเฮ็ดจั่งใด อันดับแรกคืออาเจียน การอาเจียนนี่มันก็เมื่อย เพราะว่าการอาเจียนจากการเบื่อกลอยนั้นส่วนหลายแล้วสิอาเจียนหลายครั้งเสียเกลือแร่ไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องกินน้ำ น้ำดื่มผสมเกลือแร่เพื่อทดแทน สารเกลือแร่ที่เราสูญเสียไปจากการอาเจียนนั่นเอง เราก็ต้องดื่มน้ำหลายๆ เพราะว่าการดื่มน้ำหลายๆเนี่ยสิเฮ็ดให้พิษภัยของกลอยเจือจางลง ลำดับต่อไปคือการกินผงถ่านหรือว่าถ่านอัดเม็ด ภาษาอังกฤษเอิ้นว่าชาโค ซึ่งเฮ็ดในรูปยามีขายตามร้านขายยาทั่วไป การกินเฮาสิเฮ็ดจั่งใดก็คือเฮาเอาผงถ่านสี่เม็ดมาบดให้ละเอียดผสมน้ำหนึ่งแก้วแล้วก็ดื่มทันที เพราะว่าผงถ่านนี่สามารถที่จะดูดซับสารพิษ และก็รักษาภาวะเป็นพิษเฉียบพลันได้ และก็ซอยในการเร่งกำจัดสารพิษในร่างกาย เราบางท่านบางคนก็กินสมุนไพรรางจืด ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เฮ็ดเป็นเม็ดนะคะพี่น้องมีเป็นเม็ด สมุนไพรรางจืดเฮากินสองเม็ด อ่ากินสองเม็ดเลย กินผงถ่านและกินสมุนไพรรางจืดสองเม็ด ซึ่งเขาถือว่าเป็นยาถอนพิษ มีฤทธิ์ในการทำลายและกำจัดสารพิษจากการที่เฮาเบื่อกลอย หรือว่าหลายท่านหลายคนเบื่อเห็ดจั่งซี้ก็กินได้ หรือว่ากินพวกพืชผักที่ใส่ยาฆ่าแมลงก็สามารถกินสมุนไพรรางจืดได้นะพี่น้อง นี่ถ้าหากว่าอาการเฮาบ่ดีขึ้นต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเด้อ เพราะว่าต้องได้ให้น้ำเกลือเด้ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ถ้ามีปัญหาด้านสุขภาพปรึกษาได้ที่ร้านประกายเภสัช ศูนย์สี่สาม เจ็ดเจ็ดหนึ่ง สามสองห้า ค่ะ